สวัสดีครับ ผมนายกิตติวิน ชาญชุมวงศ์ปัจจุบันเรียนอยู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เป็นนักเรียนทุนของมูลนิธิซิโก้ครับ วันนี้ผมมาในฐานะจิตอาสาของมูลนิธิซิโก้ครับ เรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคให้มูลนิธิซิโก้ เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้นักศึกษาแพทย์ และนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ครับ เรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ
เอาครับ
มูลนิธิซิโก้ขอบคุณครับ